Aconatic รีวิววันนี้ขอเสนอตู้เย็น MiniBar ขนาดกระทัดรัดกำลังดี เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพักหรือคอนโด จาก EP ที่แล้วผมได้แนะนำตัวรุ่น 1.7 คิว ไปแล้ว EP นี้จะเป็นอีกรุ่นครับ ขนาด 3.3 คิว จุของได้เยอะกว่า ดีไซน์สวยกำลังดี ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกันนะครับ กับ Aconatic ตู้เย็น MiniBar รุ่น AN-FR928 ขนาด 3.3 คิว ดีไซน์สวยงาม ใช้วัสดุที่มีคุณภาพ ออกแบบมาเพื่อประโยชน์พื้นที่ใช้สอยในบ้าน คุ้มค่าทุกการใช้งาน คุณสมบัติของตู้เย็นรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง เราได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าทุกคนจะชอบตู้เย็นรุ่นนี้กันนะครับ ดีไซน์หรู ราคาไม่แพง คุ้มค่าทุกการใช้งาน ขนาด 3.3 คิว ประหยัดพลังงาน ชั้นวางกระจกนิรภัย ปราศจากสาร CFC รับประกันคอมเพรสเซอร์ 3 ปี รับประกันตัวตู้เย็นถึง 1 ปี มีพื้นที่ใช้ของตรงกลาง 2 ชั้น แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ ชั้นวางของด้านข้าง 3 ชั้น ระบบละลายน้ำแข็งเป็นแบบเมนนวล ระบบกระจายความเย็นแบบไหลเวียนอากาศ Aconatic ตู้เย็น MiniBar สวยงาม ขนาดกระทัดรัด เหมาะกับห้องทุกสไตล์ หากสนใจสินค้าของเราสามารถหาซื้อได้ที่ห้างทุกสาขาใกล้บ้าน หรือช็อปสินค้าออนไลน์ได้ทาง Shopee Lazada ก็ได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Aconatic ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ